สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย EP นี้นะครับ มีพระหลวงปู่ทวดเนื้อนวะ มาแบ่งปันให้พี่พี่ FC ได้บูชากันนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0969026829 ID ไลน์ 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะพี่ๆนะครับใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วนะครับ ที่ผมได้หลวงปู่ทวดเนื้อนวะ พิมพ์ใหญ่เตารีดนะครับ เนื้อนวะปี 05 มานะครับ รอบนี้นะครับมีมาแบ่งบูชานะครับจำนวน 10 องค์นะครับ ท่านใดไวท่านใดที่โทรไวนะครับ ตัดสินใจไวนะครับ ได้เป็นเจ้าของครับเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่1นะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ พิมพ์ใหญ่นะพี่นะครับ เนื้อนวะโลหะพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อโอ้โหสวยมากเลยนะครับ พี่ๆครับ สวยมากมีคราบเบ้าเดิมๆนะพี่ๆนะครับ เป็นนวะโขนเรือนะครับ ตรงตามสูตรตามตำรานะครับ เขาเรียกว่านวะโขนเรือนะครับนะนี่ครับ เนื้อนวะ กับดำเลยนะพี่นะ เนื้อนวะกับดำเลยนี่ครับ คราบเบ้าตามซอกนะครับคราบขี้เบ้ายังอยู่นะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อนวะนะครับ พี่นะ เป็นเนื้อมวลสาร10 ชนิดนะครับ รวมสุดยอดทุกเนื้อไว้ในหนึ่งเดียว นะครับ เป็นเนื้อที่ว่ากันว่าไม่ต้องปลุกเสกสามารถมีพุทธคุณอานุภาพของเนื้ออยู่แล้วนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ อาจารย์ทิมปลุกเสกปี 05 นะครับ โอ้โหพิธีใหญ่มากนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ เป็นพระเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พี่ๆครับ แล้วก็เป็นพระยอดนิยมนะพี่ๆนะครับ สวยมากครับ และเนื้อนี้เป็นเนื้อนวะ พิมพ์ใหญ่นะครับ เตารีดนะครับ พี่ๆนะครับวันนี้นะครับ ผมได้มาแบ่งปันให้พี่ FC จำนวน 10 องค์นะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนเลือกก่อนได้เลยนะครับ พี่นะองค์ที่1นะครับ บูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ นี่ครับพี่ดูครับโอ้โหมีคราบเบ้าเดิมๆนะครับ นี่ครับคราบขี้เบ้าเดิมๆครับโอ้โห สวยมากเลยพี่ๆครับ เนื้อนวะโลหะครับพี่ๆนะครับ หลวงปู่ทวดปี 05 นะครับ นี่ครับนวะโขนเรือปี 05 นะครับพี่ๆครับ บางองค์ก็จะตอกฉอชิงด้านหลังนะครับ คือ พิธีในวันนั้นนะครับ มีหม่อมเจ้าเฉลิมพลมา เขาเรียกว่าเป็น คนมาร่วมพิธีด้วยนะครับนะ เป็นประธานในพิธีด้วยนะครับนะ ก็บางองค์ส่วนหนึ่งก็ หม่อมเจ้าเฉลิมพลเนี่ยนะครับ ท่านก็นำกลับไปด้วยนะครับ ตอกโค้ดเป็นชื่อท่านนะครับ ภายหลังนี่ก็มีการนำออกมาให้บูชาในหมู่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่ครับอันนี้นะครับเป็นหมายเลข2นะพี่นะหมายเลข2นะครับ เนื้อนวะนะครับพี่นะสุดยอดแล้วนะพี่ๆครับ นี่เนื้อนวะนะครับเบอร์2นะครับ องค์ละ 1,000 นะครับ ต่อมาเบอร์3นะครับ โอ้ยพี่ดูครับ คราบเบ้าเดิมๆเลยครับนี่คราบเบ้าเดิมๆเลยเห็นไหมครับนี่คราบเกาะ ติดที่เนื้อเลยนะครับ นี่ครับ ตามร่องตามคราบเห็นไหมครับโอ้โหดูครับนี่ คราบขี้เบ้าเดิมๆบัวคมชัดทุกเม็ดเลยนะครับ เนื้อนวะโลหะโขนเรือนะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆครับสวยมากเลยนะครับ รอบที่แล้วนะครับเอามา10 องค์หมดเลยนะพี่นะ ครับหมดเลยนะครับ รอบนี้นะครับใครไวใครได้นะครับปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเบอร์3นะครับต่อมาเบอร์4นะครับ นี่พี่ๆดูครับโอ้โหสวยทุกองค์นะพี่นะ เบอร์4นะครับองค์นี้ครับผิวน้ำทองขึ้นเลยครับนี่โอ้โหเราดูคราบเบ้าเลยครับ โอ้โหดูครับน้ำทองขึ้นเลยครับพี่ครับ นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเนื้อนวะโลหะเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อที่รวมมวลสาร10อย่างนะครับ10อย่างนะครับ เป็นเงินเป็นทองเป็นนาคนะครับเนื้อตะกั่วทองแดงดีบุก หลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เนี่ยรวมอยู่ในเนื้อเดียวนะครับเป็น เนื้อกายสิทธิ์เลยนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นเนื้อกายสิทธิ์เลยนะพี่ๆนี่ครับองค์นี้นะครับหมายเลข4นะครับสวยทุกองค์เลยพี่ๆ นะครับต่อมาหมายเลข5นะครับนี่ โอ้โห ดูครับหมายเลข5เลยพี่ครับดูครับ สวยมากเลยพี่ๆครับสวยมากเลยครับดูครับกับดำเลยนะพี่นะ นี่ครับผิวนี่โอ้โหสวยสุดๆเลยพี่ๆครับ นี่นะพี่นะ เนื้อนวะโลหะนะครับเป็นเนื้อกายสิทธิ์นะครับพี่ โอ้โหดูพี่ๆครับสุดยอดเลยครับเนื้อนวะนะครับ คาบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับแบ่งบูชานะครับแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับเบอร์5นะครับ ต่อมาเบอร์6นะครับ นี่นะครับโอ้โห สวยมากเลยครับพี่ๆครับนี่เนื้อสวยสวยครับพี่ๆครับ นี่ครับดูครับคราบขี้เบ้าตามบัวเห็นไหมครับเนี่ยเกาะเป็น นั่นเลยครับเต็มเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่คราบขี้เบ้าเดิมๆนี่เขาเรียกนี่ครับที่เขาเรียกว่าพระสวยเดิมนะครับพระสวยเดิม นะครับรับประกันทุกกรณีนะครับโอ้โหสวยเดิมมากครับพี่ๆโอ้โหดูดิพี่นี่ครับ เนื้อแดงๆสวยๆเลยครับนี่เนื้อนวะนะครับ นี่พี่ๆครับโอ้โหดูดิพี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเบอร์6นะครับตรงนี้นะครับ ต่อมาเบอร์7นะครับเบอร์7นะครับนี่โอ้โหดูดิพี่ตรงนี้ นี่ครับคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยพี่ๆดูดิ โอ้โหดูครับนี่ สวยๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ สวยมากๆเลยครับพี่ดูครับดิโอ้โหดูครับ เนื้อนวะโลหะนะครับพี่ นี่ครับขี้เบ้าเดิมๆเลยครับ เนื้อนวะโลหะนะครับหมายเลข7นะครับองค์นี้ครับ หมายเลข7นะครับพี่หมายเลข7นะครับ ต่อมาหมายเลข8นะครับ นี่ครับหมายเลข8นะครับ องค์นี้นะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับพี่ๆครับนี่สวยมากเลย นะครับพี่ๆครับนี่นะครับ ปิดก่อนได้ก่อนเลยนะพี่ๆนะรีบ เขาเรียกว่ายังไง ดูก่อนเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกก่อนเลยพี่ๆครับนะดูก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยพี่ นะครับ เลือกเบอร์ไหนก็ได้นะครับพี่ๆครับเบอร์ไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยพี่ๆครับ นี่ครับดูก่อนเลือกก่อนเลยครับพี่ๆครับนี่โอ้โหโทรหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ครับเบอร์8นะครับ ต่อมาเบอร์9นะครับเบอร์9นี่พี่ๆครับเบอร์9ครับโอ้โห สวยมากครับคราบเบ้าเดิมทุกองค์นะพี่นะ นี่ครับ นี่โอ้โหดูครับดูครับ สวยมากครับสวยมากๆครับเบอร์9ครับ นี่โอ้โหนวะโขนเรือด้วยครับสวยสุดๆเลยพี่ๆครับ นะครับนี่ครับอย่ารอช้านะครับพี่ครับดูก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ นะดูก่อนมีสิทธิ์เลือกของสวยก่อนเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเบอร์9นะครับ ต่อมาเบอร์10นะครับเบอร์10นะครับ นี่ครับโอ้โหเบอร์10ครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับ ปี05นะครับวัดช้างให้นะครับเป็นเตารีดปี05รุ่นแรกนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อนวะโลหะนะเป็นเนื้อ กายสิทธิ์เลยนะครับพี่ๆครับ นี่โอ้โหสวยมากครับ นี่ครับเบอร์10นะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับรวมส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะ ดูก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับพี่ๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับหรือสแกน QR Code ผ่านช่องทางไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ